สวัสดีครับผม วันนี้นะฮะอยู่กันที่ผู้กำกับน้อย Special Talk นะฮะกับผมบิ๊กนภัทรนะฮะวันนี้ก็อยู่กับทั้งพี่เสือแล้วก็พี่เต้ยเลยนะครับผมสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ก็เมื่อกี้พูดคุยกันไปแล้วนะครับในมุม Personal ของแต่ละท่าน แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็อยากจะคุย 2 คนเลย เพราะว่าเราคิดว่าถ้าคุยแบบร่วมกันน่าจะสนุกกว่านะครับผมโอเคงั้นทั้งพี่เสือแล้วก็พี่เต้ยเนี่ยจบจากสถาปัตย์ลาดกระบังเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับคนละภาควิชา
อ๋อ แต่คนละภาควิชาอ๋อของพี่เสือเป็นภาค
ครับ ของพี่เป็นภาควิชานิเทศศิลป์ครับ
อ๋อ
แล้วก็ของพี่เป็น major ฟิล์ม ครับ
อ๋อแสดงว่า major film อยู่ที่ฝั่งนิเทศศิลป์แล้ว
ใช่ครับ
ของพี่เต้ย
ก็ของผมก็เป็นภาควิชาวิจิตรศิลป์
ด้วยชื่อคณะมันชื่อว่าสถาปัตย์ใช่ไหมพี่แล้วอย่างเงี้ยมันทำให้เราได้ไอเดียในเชิงสไตล์หรือว่าเชิงการสร้างแบบเนี่ยอย่างการเซตฉากการมองในเชิงโครงสร้างมากกว่าความเป็นแบบแค่ดูภาพยนตร์โดยเปลือกนอกอะไรเงี้ยแค่นั้นหรือเปล่า
ครับ
อืมจริงๆจริงๆเราไปแปะกับสถาปัตย์มากกว่านะ
ใช่
นั่นน่ะดินั่นน่ะดิเนี่ยผมเลยอยากรู้ไงว่าเอ๊ะทำไมสถาปัตย์แล้ว
พี่เต้ย เออ พอดี
ก็
มันลิงก์กับภาพยนตร์ได้ยังไงอะไรเงี้ย
จริงๆก็ไม่ค่อยเกี่ยวกันนะพี่
ครับ
ไม่
นะ
เหรอครับอ๋อไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
ค่อยเกี่ยว แต่ก็มีเพื่อนเพื่อนที่แบบว่าเขามีหลายสาขานะ
อ่าใช่ใช่
อ่าฮะอ่าฮะ
เขามี สถาปัตย์สถาปัตย์เลย
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
นะแล้วก็สถาปัตย์ออกแบบภายใน
อืม
สถาปัตย์ ปั้นอะไร product เนาะ
เป็นเขาเรียกอะไรอะอุตสาหกรรม
สถาปัตย์อุตสาหกรรมก็คือแบบเป็นพวกงานปั้นงานทำ
อืม
product อะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วก็มีนิเทศศิลป์เนี่ยแหละแล้วก็มี
อืม
อ่าวิจิตรศิลป์
วิจิตรศิลป์ เหมือนเราไปแปะๆกับคณะเขามากกว่าแต่ว่า
อ๋อ
ตอนเรียนมีพื้นฐานสถาปัตย์ไหมก็มีการเรียนออกแบบการเรียนอะไรเงี้ย
อืม อ๋อมันก็เลยอาจจะได้ความรู้ในเชิงที่ว่าคือถ้าแบบอ่ะเป็นหลักสูตรที่อื่นมันอาจจะเป็นเรื่องภาพยนตร์โดยตรงไปเลยแต่ว่าอันนี้มันอาจจะมีเรื่องของการแบบเฮ้ยต้องออกแบบให้เห็นโครง
ครับ ครับ ออกแบบฉากออกแบบอะไรเงี้ยมีครับมีใช่
อ่ะออกแบบฉากอะไรอย่างเงี้ย นี่น่าสนใจเหมือนกันครับ
ครับครับ
แล้วอย่างของพี่เสือเนี่ยหลังจากนั้นผมเข้าใจว่าพี่เสือไปนิวยอร์กด้วย
ครับ
ช่วงหนึ่ง
ครับ
มันทำให้เราได้ในแง่สไตล์มากขึ้นไหมครับพี่ตอนที่เราอยู่ตรงนู้นอะไรเงี้ย
อืม นิวยอร์กนี่เราไม่ได้ไปเรียนเกี่ยวกับอาชีพเราเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
มันเหมือนช่วงหนึ่งที่พี่แบบว่าทำงานเยอะๆแล้วรู้สึกว่าเบื่อ
อืม อืม
เราก็เก็บเงินได้ก้อนหนึ่งเล็กๆอ่ะ
อืมอืม
แล้วก็อยากไป เหมือนพักผ่อนมากกว่า
ครับครับ
ไปทำงานไปเรียนภาษาบ้างไปทำงานในร้านอาหารบ้างเนี้ยแต่ตอนไปมันเหมือนได้ไปนั่งสมาธิเหมือนกันนะ
อืม อืม อืม
เหมือนกับว่ามันอยู่ในเมืองที่มันวุ่นวายมากเลยอะวุ่นวายมากคนก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอะสำเนียงมันแตกต่างกันเต็มไปหมดเลย แล้วเราได้ไปอยู่ในร้านอาหารไทยอย่างเงี้ยอยู่กับสังคมคนไทยซึ่งก็น่ารักมากอะไรเงี้ย
ครับครับ
จนทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะเรามาอยู่ที่นี่ทำไมอะไรเงี้ย
อืม
มันได้กลับมาย้อนถามตัวเองเหมือนไปนั่งสมาธิจริงๆโอ้โหหนาวมากเลย-10ข้างนอก
อืมอืม
เหมือนกับว่า
ฮะ
มันก็ได้คำตอบว่าเออเราก็อยากทำหนังแหละ
อืม
ก็เลยแบบว่าอยู่แค่ปีเดียวครับก็เลย ทำยังไงก็ได้ให้เราไปอยู่ใกล้ชิดกับ คนทำหนังให้มากที่สุดก็เลยกลับมาเมืองไทยแล้วก็พยายามผลักดันตัวเองให้เป็นผู้กำกับ
อืม แล้วพี่เต้ยครับแบบว่ามีช่วงที่แบบว่าได้ออกไปแบบไปสเปรดตัวเองไปอยู่ตรงจุดไหนสักที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
อืมก็ จริงๆไม่ค่อยได้ไปไหน
อืม
พี่เต้ยไม่
<laughs> เพราะว่า
อืม
ค่อยได้ไปไหน
ผมก็เริ่ม
ยืนยัน
ผมเริ่มต้นจากการพอเริ่มเข้ามาทำงานในวงการพวกนี้ผมก็อยู่ในเส้นทางนี้มาตลอด
อืม ครับ อืมอืม
ก็จะมี เหมือนจริงๆเราก็มีแค่แบบเอ้ยเราได้ไปทำงานกับคนนี้คนนี้อะไรเยอะขึ้นไปเรื่อยๆมากกว่า
อืม
หมายถึงว่าประสบการณ์ของทางฝั่งผมนะที่เป็นอาร์ตเนี่ย
ครับครับ
ก็ มีอยู่ช่วงผมเริ่มต้นจากการทำหนังแล้วก็เริ่มไปทำหนังได้ทำหนังต่างประเทศกับรุ่นพี่คนหนึ่งที่เขามาจากที่อเมริกาแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งก็ เบื่อหนังไปทำโฆษณาแล้วก็แบบเฮ้ยโฆษณาแม่งก็มันดีเหมือนกันเพราะมันเร็วแล้วมันแบบ ช่วงนั้นมันโฆษณาก็ถือว่ามีงบแล้วก็มีแบบครีเอทีฟอะไรที่มันน่าสนใจ
อืม
ผมก็ได้ทำ กลับไปทำโฆษณาตอนนั้นก็สนุกดี
แล้วอยากจะอันนี้สมมตินะผมอยากจะถามแบบพี่ๆเลยว่าแบบอย่าง Ready Set Love แล้วกันนะเพราะว่าอันนี้เป็นแบบทำด้วยกันแล้วก็เป็นงานใหม่คือพอมันแบบมันพาตัวซีรีส์เองไปสู่ต่างประเทศได้แล้วเนี่ย พี่คิดว่าแบบด้วยตัวสไตล์หรือด้วยตัวอะไรอย่างเงี้ยมันตอบโจทย์คนต่างประเทศยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมจริงๆกับผมก็ไม่ค่อยได้ดูไอ้พวก คอมเมนต์อะไรพวกนี้นะแต่ว่าผมคิดว่าอย่างที่เราดูกันแหละฮะว่าไอ้ด้วยความที่ตัวหนังเองอะมันเล่าด้วยเป็นสากลนะฮะ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ทุกคน เข้าใจได้ง่ายเป็นเรื่องที่ไม่ได้ซับซ้อนนะ
ครับ
ผมว่าอันนี้คือสิ่งที่ ผมรู้สึกตอนที่ผมได้อ่านไอ้ Ready Set Love เนี่ยนะฮะรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่เข้าใจได้ง่าย
อืม อืม
ครับ
อืมครับผมขอยกตัวอย่างฉากหนึ่งพอดีว่ามันมีฉากที่ห้องเขาเรียกว่าห้อง spin อะไรนะฮะ
อ๋อ Spin Date
สปินเดท
Spin Date เออซึ่งเป็นแบบว่าเป็นลายเซ็นของพี่เสือพี่เต้ยมากๆเลยที่มันจะมีการแบ่งเฉดสีที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็อยากให้พี่แบบพูดถึงการแบบว่า
ฮะฮะ
set up เบื้องหลังของฉากเนี้ยว่าความหมายมันเป็นยังไงทำไมมันต้องออกแบบทรงห้องแบบนั้น กี่เหลี่ยมนะแปดเหลี่ยมเหรอหรือ
หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยมหกเหลี่ยม นะฮะว่าทำไมมันต้อง
ก็มัน main มันก็เริ่มต้นมาจากไอเดียเริ่มต้นแหละว่า โลกของไอ ฟาร์มเนี่ยมันคือหกเหลี่ยมที่มาจากรวงผึ้ง
อ่า
มันก็เป็นต้นไอเดียที่ เวลาเราจะดีไซน์อะไรอะเราก็จะพยายามจะจับไอ้ตัวนี้เข้าไปใส่ในนั้นแล้วก็มีเรื่องสี ที่เราแบ่ง ผู้ชายกับผู้หญิงเอาไว้ ว่าผู้ชายสีเหลืองผู้หญิงสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือมันเริ่มต้นจากตรงนั้นแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็น
อืม
main idea ในการสำหรับ art นะฮะมันก็จะออกแบบไหลไปเรื่อยเรื่อยๆอะฮะ
อืมเหมือนมันเป็น key ใช่ไหมครับเพราะว่า
ใช่
เหมือนผึ้งก็คือเป็นสีของผึ้งด้วยป่ะครับไม่ใช่สี
ใช่เป็นสีของน้ำผึ้งด้วยต้องให้พี่เสือเล่า
ให้พี่เสือเล่าเออเออเออมันมีเรื่องผึ้งอะไรนะเออเออ
<laughs> เพราะว่าจริงๆอ่ะเริ่มต้นมาจากพี่เสือก่อน
อืมอืม
อ๋อ
อ่าเฮ้ยแต่คอนเซ็ปต์มันล้ำมากเลยอ่ะเออเอออยากให้พี่เสือลองดู
ฮะฮะก็พอดีเรามีทีมเขียนบทเป็นน้องแนนนะครับแล้วก็พี่ตีใช่ไหมแนนเขาจะมีใส่ความเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยเข้าไปได้เยอะ
ครับครับ
โดยที่มีโคไดอย่างพี่เมย์ด้วยเขาก็ช่วยกันคิดว่าเอ๊ะ The Farm มันควรจะเป็นโลโก้คืออะไรอะไรคือ
อืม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 
ตัวแทนของฟาร์มแล้วก็ แล้วก็แนนมั้งแนนน่าจะมีไป research เรื่อง
อืม
นางพญาผึ้งมา
ใช่ใช่
โดยที่ไอ้หกเหลี่ยมนี่มันเป็น รวงผึ้งที่มันต่อกันใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ก็คือแบบเป็นที่ของผึ้งงานทำงานผลิตน้ำผึ้งอะไรเงี้ยโดยนางพญาผึ้งอ่ะ มีหน้าที่ผสมพันธุ์กับ ผึ้งตัวผู้แล้วผึ้งตัวผู้ก็ตายไปอะไรประมาณนี้
อืม อืม
ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้มันดูแบบว่า ผู้หญิงเป็นใหญ่ดีพอผู้หญิงเป็นใหญ่ปั๊บการออกแบบให้เป็นหกเหลี่ยมเนี่ยก็เลยกลายเป็นแบบที่อยู่ของผึ้งตัวผู้ แล้วก็ข้างนอก city นี่คือผึ้งงาน ที่คอย run แบบว่าเขาเรียกอะไร
อืม
run ชีวิต ชีวาใน The City นี่ไปอะไรเงี้ย The Farm ก็เลยเป็นที่ที่พิเศษเหมือนโรงผึ้งสี ของ The Gentleman ที่เป็นสีเหลืองก็มาสีจากน้ำผึ้งอะไรเงี้ย
อื ม
ส่วนผู้หญิงควรจะเป็นสีอะไรก็ น่าจะเป็นสีชมพูแหละเป็นความหวานอะไรเงี้ยมาอยู่ในเกมน่าจะสวยดีแล้วบังเอิญพี่อ่ะ
อืม อืม
มีรูปเขียนของเพื่อนที่เป็น artist นะฮะ ชื่อโน้ตกฤษดาเขาเขียนรูปชิซุกะ กับโดบิตะไว้
อืมอืม
มันเป็นสีเหลืองสีชมพูพอดีเลย
อืมอืม
เราเลยนึกถึงความเป็นเฟมินิสต์ของชิซุกะอะไรเงี้ยที่แบบว่าคอยปกป้องโนบิตะอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยลงตัวสองสีสวยแน่นอนอะไรประมาณนี้
อื ม
ในห้อง spin date ก็เลยเห็นสองสีที่มันชัดเจน
อืม
ครับ
นี่คือการคิดแค่ฉากเดียว ในเรื่องในซีรีส์ในภาพรวมทั้งหมดนะครับแต่ว่าคนทำเนี่ยต่อฉากหนึ่งเวลาเราทำงานมันต้องคิดละเอียดอะไรเบอร์นี้
ครับ ครับ
ทุกทุกฉากนะครับแบบเวลาเรา
ก็แทบจะทุกซีนนะฮะ
อืมใช่ไหมฮะอืม
ใช่
ตีความ blocking จะยืนตรงไหน
อืม
The Gentleman ทำไมต้องใส่5สีนี้
ครับ
อืม
มันเป็นตัวแทนจริงๆจริงๆ The Gentleman จะมี7คนนะครับ
อืม
มันคือว่า7สีของ LGBTQ+ อะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่เราตัดออกไป2อะไรเงี้ยก็เลยเหลือ5สีที่มันตัวเป็นตัวแทนของอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยก็
อืม อืมอืม
เอามาใส่ให้เป็น The Gentleman แล้วก็เรารู้สึกว่ามันเป็นกีฬาสีได้
เออมันเหมือนกีฬาสีประมาณนึง
การแข่งขันมันเหมือนกีฬาสีแบ่งสีแข่งกันอะไรเงี้ยได้มันดูสนุกดีอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็ทุกฉากนะฮะส่วนใหญ่พี่เต้ยเขาก็จะเอาหกเหลี่ยมนี่แหละไปอยู่ ในทุก setup
อืม
Know Your Date ก็เป็นหกเหลี่ยมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
Cooking Run ก็ บ่อนั้นก็เป็นหกเหลี่ยม
ใช่
อืมอืมอืม
อะไรประมาณนี้มันจะอยู่ในทุกเกมเลย
ก็จะอยู่ใน part ที่เป็น part ของฟาร์มกับเกม
อือฮึทีนี้อยากจะถามในฝั่งของเทคนิคพิเศษบ้างอ่ะเพราะว่าอย่างงานหลังๆของพี่เสือพี่เต้ยเนี่ยมันจะมีเรื่องของการใช้พวกแบบภาพ
ใช่
CG ด้วยที่อยู่ในฉากเลยนะฮะที่เราเห็นแบบว่า
ครับ
เวลาฉากนี้ที่ดูกิ๊บเก๋เนี่ยมันก็จะมี CG A จะ AI หรือว่าจะเป็นแบบพวกแสงสีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเวลาเราทำฉากพวกเนี้ยคือ มันเหมือนกับเราต้องมี CGI Supervisor หรืออะไรอย่างเงี้ยมาทำงานร่วมด้วยตั้งแต่ขั้นไหนหรือทำยังไงบ้างครับอยากจะรู้วิธีตรงเนี้ยครับ
ครับก็
อือฮึ
จริงๆก็มีตั้งแต่ Pre-pro แล้วฮะ
ครับ
supervisor เข้ามานั่ง ออกแบบนู่นนี่บอกข้อจำกัดนั่นนี่คือแบบว่า เราดูซีรีส์อ่ะอาจจะดูแบบเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยนะ CG แต่จริงๆ
อืมอืม
CG ทำอะไรเยอะมากครับ
อืม
มันมีการแก้ error ก็ได้ เปลี่ยนนู่นนั่นนี่ก็ได้ถ่ายอะไรมาแล้วผิดพลาด CG แก้ให้ได้อะไรเงี้ยของ Ladies and Love เนี่ยมีมาตั้งแต่ต้นเลยฮะแล้วก็ ขออนุญาตเรียกชื่อพี่เอ็มเขาก็ไปด้วยแทบทุกคิว
อืม
โดยเฉพาะคิวไหนที่แบบว่าเราต้องหันไปพี่เอ็มได้ไหมอันเนี้ยพี่เอ็มจะถูกเชิญมานั่งอยู่ด้วยใกล้ๆตลอดเวลา
<laughs> เออเออเออ
ได้ไหมพี่เฮ้ยพี่เวลาไม่พอแล้วผมได้แค่เนี้ยพี่ไปช่วยผมต่อได้ไหม อะไรเงี้ยครับมันก็เลยกับ
อ๋อ
ใช่
CG มันไม่ใช่ถ้าเราพูดถึง CG เราจะนึกถึงหนังอวกาศนู่นนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
หนังที่มันแบบว่า ไล
ใส่ไฟไปเลยล้ำไปเลยอืมอืม
ไซไฟแต่จริงๆ CG เนี่ยสำคัญมากกับ production ยุคนี้
ใช่
อืม
มันด้วยความที่อย่างหนังพี่เสือเนี่ยมันแบบ เทคนิคมันเยอะมาก
ใช่
การสร้างการออกแบบที่มันซับซ้อนน่ะบางทีบางอย่างที่เราวางแผนเราไว้อะพอถึงเวลาจริงๆมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อืม
การที่ CG เข้ามาช่วยเนี่ยมันช่วยได้เยอะแม้กระทั่งการวางแผนการทำงานด้วย CG ด้วยซ้ำอะ
ครับผม
ครับ
อืมโหฟังแล้วแบบ
สำคัญนะสำคัญ
เอาเรื่องนะพี่แบบ
ใช่ฮะ
คืออ่ะสมมติว่าในกองเนี้ยเราก็จะมีแบบอ่ะทีมเสียงได้ใช่ไหม <laughs> เพราะถ้าเกิดว่าต่อให้ภาพได้แต่ว่าเสียงมันติดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเริ่มอัดกันใหม่
ครับ
หรือว่า ตอนนี้มันก็ต้องกลายเป็นว่าต้องให้ CG ด้วย CG ผ่านหรือเปล่าด้วยอะไรใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่เขาก็จะคอย
อืม
มา บอกได้ไม่ได้ด้วยแหละฮะเหมือนคอยมาเอ๊ะเออ นี่นิดเดียวหยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวผมไปเอานี้ออกก่อนจะได้ไม่ต้องไปทำอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อแล้วเวลาทำอย่างนี้มันต้องมีติด
เอออะไรเงี้ย
mark green screen อะไรอย่างงี้ไหมครับหรือว่าพวกนี้เขาเป็นคนจัดการเองหรือ
โอ้ หลังหลัง หลังๆติด mark นี่ หลวมๆมากเลยครับ
อ๋อ
ติดไม่กี่จุดอะติดไม่ให้ทับนักแสดงอะ
โอเคครับอืม
เดี๋ยวเขาไป track ต่อก็เดี๋ยวถ้าได้ดู EP 6 ของ Ready Set Love เนี่ย
อืมอืม
เป็น EP ที่เขียวเยอะมากครับ
อืมอืมฉากเขียว
ผมดูการเล่าเรื่องแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
เออ
เพราะ ตอน casting นี่เขียวเยอะมากต้องจินตนาการว่ามันจะเป็นอะไรต่อไปอะไรเงี้ย
เออ อ๋อเนี่ยผมอยากจะถามเลยว่าแล้วในฐานะผู้กำกับหรือ even ของ Production Designer Art Di อย่างเงี้ย ถ้าเราทำงานกับฉากเขียวพวกนี้แล้วมันยังไม่ได้เห็นอะไรขนาดนั้นน่ะ โอเคคนนอกอาจจะยิ่งดูแล้วยิ่งไม่เข้าใจเลยว่ามึงจะทำฉากอะไรอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าผู้กำกับเรามีวิสัยทัศน์ในการมองพวกนี้ยังไงครับ
ครับครับ ครับก็พี่เต้ยก็จะเป็นคนทำ key visual อะไรมาให้ดู
อ่
คือ
ว่ามัน
า
ก็คือ
จะอยู่แถวๆนี้อะไรเงี้ย
art ก็พอเรารู้แล้วแหละว่าไองานนี้มัน CG เยอะแน่ๆเราก็ต้องหาวิธีแล้วว่าโอ้ key visual ธรรมดาคงทำงานไม่ได้ละ
อืม
ไม่เห็นภาพแน่นอน เราก็สร้าง เป็น 3D ขึ้นมาเลย
อ่าเป็น 3D อ๋อ
ที่ 3D เลยที่เราสามารถเห็นเซตเนี้ย ได้แบบ 100% ที่ทีม CG เขาสามารถเอาไปสร้างต่อจากเราได้เลยเราก็จะเริ่มจากตรงนั้นเลยแต่เราก็จะแค่วางแผนกับทีมกับทีม CG ว่าโอเค สร้างแค่นี้ เขาสามารถจะไปเขียนต่อได้ละมันก็จะเป็นเรื่องการวางแผนพวกนั้นแต่ในแง่ภาพอ่ะ คือ อาร์ตจะพยายามจะทำทุกอย่างให้ เป็นภาพที่ 100% ที่สุด
อืมอืมอืม
ครับ
ให้เห็น
ในแง่ของงานสร้างนะฮะแต่
ให้เห็นภาพตรงกัน
ใช่แต่ในมุมของการกำกับมันก็คงมี detail มีอะไรที่มันซับซ้อนมากกว่านั้น
อืมแล้วเหมือนผมทราบมาว่าพี่เสือเองเนี่ยจะเป็นเวลาแบบเหมือนพี่เสือโฟกัสเรื่องงานกำกับเลยฉะนั้นไอ้บทเนี่ยก็จะมีทีมในการเขียนใช่ไหมพี่อ่า
ครับครับใช่แต่เราก็เป็นคน
ตั้งต้นอ่าโอเคครับ
involve ด้วย ใช่ครับแต่ว่าอย่างเอาเธอมาจีบเนี่ยมันสารตั้งต้นมาจากเรา
อ่าโอเค
แล้วทีมบทไปขยายอะไรเงี้ย
อืม
App War ก็มาอยู่แล้ว
อืม
Mother gamer ก็มาอยู่แล้ว
ครับ
อะไรเงี้ยแล้วก็เข้าไปพัฒนา มี Ready Set Love แหละที่รู้สึกว่าเราเป็นหนึ่งในทีมเขียนบทไปด้วยอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ แต่ว่าพอมันไปถึงมือพี่เต้ยตอนนั้นนี่คือบทมันไปร่างไหนครับเนี่ยแบบไปร่างตั้งแต่ตอนที่
โอ้
<laughs> ยังไม่เสร็จเลยหรือว่ามันต้องไปตอนที่มันทุกอย่างแอปพูฟหมดแล้วอะไร
จำไม่ได้แล้วเนี่ย
คือจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
มันมาในแบบที่มันเสร็จหมดแล้วล่ะ
เออ อ่า
แต่พอเราเริ่มมาทำงานกันมันก็จะเจอปัญหาแหละเราก็เฮ้ยอันนี้ใช่เงินไม่ถึง
เงินไม่ถึง นู่น
ใช่
อัน
นี่เปลี่ยน setup ไหม
นี้ทำได้ไม่ได้มันก็ค่อยๆแก้ไปแหละฮะแต่จริงๆสิ่งที่มามันสมบูรณ์มากแล้วเราก็แค่โอเค
ครับครับ
เจอปัญหาละ
อืม
ก็ค่อยๆถอยกลับไปแก้กันก็ ใช้ได้เหมือนกัน
อืม
พี่เต้ยหนักอยู่ฮะพี่เต้ยหนักอยู่เพราะว่าด้วยความที่เราอยากให้มันดีที่สุดเนาะ
<laughs> ครับผม
ใช่
ดีที่สุดในณขณะนั้นนะฮะมันก็เลยต้องแบบว่าต้องมาหักล้างกัน
อืมอืมอืม บนหลายข้อจำกัดด้วยเนาะ
ใช่
ใช่ครับใช่
งั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะจบให้พี่ๆฝากถึงน้องๆที่อยากจะเข้ามาในวงการอันนี้เมื่อกี้ฝากไปแล้วทีนึงแต่ว่ารอบนี้อาจจะพูดในเชิงว่าแบบเป็นเชิง inspire ยังไงก็ได้ครับพี่ในแบบที่ว่าถ้าเขาเข้ามาแล้วก็จะอยู่วงการอะไรเงี้ยคือคิดว่าควรจะต้อง
ครับ
เตรียมตัวหรือว่า ต้องบิวยังไงหรือว่าต้องหาลู่ทางต่อยังไงอะไรเงี้ยครับ
จริงๆ ผมก็ไม่ได้แบบเป็นคนที่จะไปสร้างแรงบันดาลใจอะไรให้ใคร
อือฮึ
เยอะนะฮะ
อือฮึ <laughs> เข้าใจ
สร้างให้ตัวเองอยู่
ใช่
เออ
เพราะตัวเองก็ยังไปไม่ค่อยรอดแล้ว
ครับครับ
แต่ก็จริงๆแค่คิดว่า แค่อยากให้น้องๆอ่ะที่จะเข้ามาในวงการจริงๆแค่ต้องถามตัวเองว่าเราชอบ งานพวกนี้หรือเปล่า ผมว่า คือสำหรับผมอ่ะผมก็ถามตัวเองแค่นั้นแหละว่าเราชอบมันหรือเปล่าแล้วเราอยู่กับมันแล้วเรามีความสุขเราสนุกกับมันไหมคือผมว่าแค่นี้ พอแล้วสำหรับผมนะแล้วสิ่งที่พอเราได้ทำอ่ะแล้วเราสนุกแล้วเรา รู้สึกมีความสุขกับมันมันก็พาเรา ไปต่อไปเรื่อยๆผมว่าสำหรับผมคิดว่า
อืม
เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อน แล้วก็มันก็จะพาเราไป ต่อไปได้เองครับ
อืม
อืมอืมโอ้ยดีมากให้ความสนุกมันพาเราไปจาก
ครับ ใช่ใช่
ใช่
งานหนึ่งสู่อีกงานหนึ่งอะไรอย่างนี้อืมครับผม
ใช่ ครับ
คิดตรงกันคิดตรงกันอยู่เพราะว่าทุกครั้งที่ เราทำหนังสนุกนะเนาะ
อืม
<laughs> ทุกครั้งเราก็ต้องเริ่มด้วยสนุกด้วยตัวเองก่อนอะไรเงี้ยถ้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่หรือทรมานหรือว่า เราไม่น่าจะไปได้อะไรเงี้ย ก็ให้รีบเปลี่ยนเลย ถ้ารู้สึกไม่สนุกนะไม่เป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ยพี่ว่ามันน่าจะมีอะไรที่สนุกกว่านั้นอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่ว่าถ้ามาแล้วพี่อยากให้ กล้าคิดกล้านอกกรอบกล้าทำกล้าจินตนาการแล้วก็สนุกกับจินตนาการของตัวเองทำมันออกมาเป็นภาพ
ครับผม
บอกเล่าสิ่งที่ตัวเองอยากบอก
อืมอืม
กับคนดูให้ดูไม่ต้องไปหวังผลเรื่อง รายได้หรือชื่อเสียงเอาเป็นว่า ตัวเองชอบก่อนให้รางวัลตัวเองก่อน
อืมอืม อืมอืม
ตัดเสร็จคัดโป๊ะชอบจบ อะไรเงี้ย รีวิวไม่ต้องสนใจเอาตรงอันไหนเขาชมเราแล้วก็ไปอ่านให้มันชื่นใจหน่อยอะไรเงี้ยแต่อันไหนที่ด่าแต่ว่า
อืมอืมอืม
เอาแต่ด่าแล้วก็ต้องปล่อยเลยนะเอาจริงแต่อันไหนที่เขาติ ว่าอ๋อเออว่ะเราควรจะไปแก้ตรงนั้นแล้วก็พัฒนาต่อไปในงานต่อๆไป
อืม
ความชัดเจนสไตล์อะไรที่พี่บอกไปละว่า ก็สำคัญทำให้เราตัวมีตัวตนมากขึ้นโดดเด่นมากขึ้น นะครับก็
อืม
ขอฝากประมาณนี้ขอให้สนุกแล้วก็
อืม
ตั้งมั่น กับตัวเองว่าอยากมาทำจริงๆแล้วมันจะมีความสุข
งั้นผมว่าเดี๋ยวมันอยู่ที่ timing ของมันนะพี่
อืม ใช่ใช่ใช่
ชีวิตคือการที่เราแค่เจอจังหวะที่ถูกต้องกับคนที่ใช่แค่นั้นเอง
ครับ
แล้วเดี๋ยวงานดีๆ masterpiece ก็จะเกิดขึ้นนะครับก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับการที่เราคุยกันไม่ใช่แค่ผู้กำกับน้อยอย่างเดียวที่ฟังแต่ผู้กำกับใหญ่นะฮะก็ได้ sharing ให้พวกเรานะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจจริงๆที่นั่งฟังยังขนลุกเลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
มากคร
ขอบคุณมากันะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ